สวัสดีจ้า สไตล์ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าค่ะ เสียงแจ๋วเสียงหวานๆคนเดิมเพิ่มเติมคือพามาเที่ยว หัวหินเป็นถิ่นมีหอยค่ะมื้อนี้ก่อนสิถึงทะเลเนาะค่ะยายก็สิพามาชมฟาร์มเนาะค่ะฟาร์มค่ะเป็นฟาร์มของที่แบบว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงม้านี่แหละค่ะ มันมีชื่อว่าพันสุขฟาร์มกับพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกแน่เด้อค่ะยายก็ได้หลงหลงลืมลืมกันเนาะจ้าตามมาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องว่าสิมีความสวยงามส่ำใดจ้า นี่ไงไม่เดินออกมาทางนี้อ่ะ นี่ก็มี